สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows สิบ นะครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ เข้าที่เว็บ ซี ซี ดอท พี เอช ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ พอเข้าเว็บเรียบร้อยแล้วให้มาที่บริการของเรานะครับ เลือกแท็บสำหรับนักศึกษา คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมาเลือกที่ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ ก็จะมาเว็บ licensing p s u dot a c dot t h นะครับ อันดับแรกให้เราดาวน์โหลด Windows สิบ ก่อนนะครับ ให้มาที่ Microsoft Windows แล้ว Windows สิบ Education นะครับ แล้วก็เลือก Windows สิบ Education ครับ ก่อนดาวน์โหลดก็จะมีบอกนะครับว่ามี สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิต ให้ทำการดาวน์โหลด หกสิบสี่ บิตครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาดาวน์โหลดของ VirtualBox กันนะครับ ก็มาที่ Freeware นะครับ แล้วก็ Oracle แล้วก็ VirtualBox เลือกที่ VirtualBox ห้าจุดหนึ่งจุดแปด Release นะครับ เลื่อนลงครับ มาที่ดาวน์โหลดนะครับ สังเกตนะครับ ก็ให้สังเกตที่ Windows นะครับ ให้โหลดของ Windows มานะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการติดตั้ง VirtualBox ให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้ง VirtualBox เรียบร้อยแล้ว ให้เข้าโปรแกรม Oracle วี เอ็ม VirtualBox ได้เลยครับ แล้วกดที่ New ครับ ครับ พอกด New เสร็จแล้วก็จะมีให้ตั้งค่านะครับ ให้ตั้งค่าว่า Microsoft Windows สิบ นะครับ ครับ ต่อมาก็ทำการ next ได้เลยครับ Memory size นะครับ ก็ตามที่กำหนดไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็ next ครับ ต่อมาเป็น hard disk นะครับ ก็ตามค่าเดิมปกติครับ create แล้วก็กด next ต่อไปได้เลยครับ Storage on Physical Hard Disk นะครับ ให้เลือก Dynamic แล้วกด next ได้เลยครับ ส่วน File Location and Size นะครับ ให้ปรับไปที่ สี่สิบจุดสี่แปด กิกะไบต์นะครับ หรือว่าเลื่อนไม่ได้ก็ปรับตรงนี้นะครับ ผมขอปรับเป็น สี่สิบจุดเก้าแปด นะครับ Create ต่อได้เลยครับ คราวนี้ให้กดที่ Start ได้เลยครับ ก็จะขึ้น Select Startup Disk นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ Choose and Visual Optical นะครับ ให้กดได้เลยครับครับ ตอนนี้ก็จะหาไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ก็ให้กดที่ดาวน์โหลดได้เลยครับ ตามไฟล์ที่เราโหลดดาวน์โหลดมานะครับ นี่นะครับ นี่คือไฟล์ ไอ เอส โอ ของ Windows สิบ ที่เราทำการดาวน์โหลดมานะครับ กด Start ได้เลยครับ ครับ พอมาถึงระบบปฏิบัติการ Windows แล้วนะครับ ดังนั้นให้เราทำการติดตั้ง Windows สิบ เลือกติดตั้งภาษาอังกฤษกำหนดรูปแบบเวลาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ให้เลือก Time and Current Format นะครับ ให้เป็นภาษาไทย นี่ครับ ไทย Thailand ต่อไปก็ next ได้เลยครับ Install now ได้เลยครับ กด I accept the license theme นะครับ เลือกที่ Custom นะครับ ต่อมาให้ทำการกด Next ต่อได้เลยครับ Windows ก็จะทำการ Installing นะครับ จากนั้นก็รอให้ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ